ทำให้เหมือนกับเราเห็นรถไฟแต่ไอ้คันหลังเนี่ยวิ่งช้าหรือถอยหลังแต่จริงมันไม่ใช่หรอกมันก็วิ่งไปมาแน่ๆแต่วงโคจรมันห่างออกไปเพราะนั้นดาวพุธพักก็หมายถึงดาวพุธโคจรใกล้โลกเรานะครับตำแหน่งแต่ทีนี้ดาวพุธตัวนี้ก็พักองศาตอนนี้เขาเดินปกติแล้วนะครับเดินปกติมาแล้วจะเดินเข้ามาสู่ราศีพฤษภนะครับซึ่งมีดาวอาทิตย์อยู่ ช่วงนี้จะเห็นว่าฝนอาจจะทิ้งช่วงหรือจะห่างไปบ้างเพราะดาวพุธไม่ได้เข้าไปถ้าเลข4เนี่ยโคจรเข้ามาอยู่กับเลข1เนี่ยแหละฝนจะตกนะครับฝนจะตกเพราะนั้นตำแหน่งตัวนี้ถ้าหากว่าดาวพุธดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปจะเกิดคาดขึ้น นะครับเพราะดาวอาทิตย์เล็งราหูจะเกิดคาด นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดตัวนี้จะเกิดว่าลมพายุนะครับลมพายุวาตภัยไทยธรรมชาติอะไรตัวนี้ต้องให้ระวังด้วยนะครับเกิดคาดขึ้นเพราะมามันคาดกันในราศีธาตุลม นะครับราศีธาตุลมคือเมถุนนะครับแล้วก็มาราศีธาตุไฟเพราะนั้นระวังเกี่ยวกับพวกฟืนไฟ นะฟืนไฟแล้วก็เกี่ยวกับลมพายุนะครับดาวอังคารเราตอนนี้29องศากว่าแล้วนะครับวันที่26หน้าก็จะเลื่อนจะยกลงมานะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าตำแหน่งของดวงดาวดาวเสาร์ยังพักอยู่นะครับที่มีเครื่องหมายตัวเอ็กซเรย์อยู่นี่คือดาวพัก ดาวเสาร์พักหมายถึง เศรษฐกิจธุรกิจ การงานการเกษตรจะตกต่ำนะครับหมายถึงว่าไอ้เกี่ยวกับเรื่องภาคอุตสาหกรรม ภาค เกี่ยวกับก่อสร้างนะครับเพราะงั้นดาวเสาร์นี่เกี่ยวกับก่อสร้างด้วยนะครับเกี่ยวกับการเกษตรการเพาะปลูกด้วยพอพักองศาปุ๊บมันก็หมายถึงเกี่ยวกับผลผลิตหรืออะไรออกมาเนี่ยจะโดนพวกเพี้ยพวกแมลงเพราะนั้นชาวเกษตรชาวอะไรก็พวกนี้ก็ต้องให้ระวังด้วยนะครับเกี่ยวกับ พวกเรียกว่าอะไรฮะศัตรูของพืชวัชพืชนะจะเห็นว่าดาวเสาร์นี่เล็งกับดาวพฤหัส ไอ้ดาวคู่นี้เป็นดาวใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับดาวพฤหัสนี่เขาถือว่าเป็นดาวใหญ่ทางด้านสุภเคราะห์ นะเขาถือว่าเป็นดาวให้คุณ ดาวพฤหัสนี้เป็นดาวคุณธรรมเขาบอกว่าสร้างจากพระฤาษี19 ตน นะ หรือว่าทรงจะเห็นว่าเจ้าฤาษีเนี่ยถือเนี่ยกระดานชนวนอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้แล้วนั่งบนกวาง นะดาวพฤหัส ส่วนพระเสาร์นี้เขาบอกว่าสร้างจากเสือ10 ตัวไม่ใช่เสือ11 ตัวนะเพราะนั้นถ้าเสือ11 ตัวนี่เมาก่อนเลยฮะอย่าดองเหล้าเสือ11 ตัวเพราะนั้นจะเห็นว่าเป็นเสือ10 ตัวเพราะนั้นดาวพลังของดาว2ตัวนี้จะเห็นว่าถ้าพูดลักษณะมวลสารเนี่ยจะเห็นว่ามีความใหญ่ของดาวเสาร์เนี่ย มันจะมีวงแหวน ไม่ใช่วงแหวนตะวันออกตะวันตกรอบกรุงเทพนะมันเป็นวงแหวน3ชั้นใช่ไหมเขาว่าเกิดจากฝุ่นละอองในชั้นของอวกาศ ทีนี้ตำแหน่งของดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลนะครับดาวสองดวงนี้ถ้า เล็งกันเมื่อไหร่หรือทับกันเมื่อไหร่จะเกิด อะไรครับหนึ่งแผ่นดินไหว เกิดอุทกภัย เช่นน้ำท่วมมัน นะครับเพราะนั้นดาวตัวนี้จะเห็นว่าตอนนี้ดาวพฤหัสขึ้นไป3องศากว่าๆส่วนดาวเสาร์ก็อยู่ที่ระยะ3องศากว่าๆของราศีกันเช่นกัน องศาต่างก็ต่างเล็งกัน180องศาพอดี เมื่อเกิดคาดดาวอาทิตย์ขึ้นไปนะครับที่ราศีเมถุนเล็งราหูเข้าไปอีกตัวหนึ่ง นะครับเพราะนั้นช่วงระยะของ ดินเรียกว่า เกิดการแผ่นดินไหวเกิดอุทกภัยมันก็จะเกิดในทั่วแต่ไม่ได้ประเทศไทย เพราะประเทศไทยอยู่ราศีสิงห์ครับ แต่ถ้าวางลัคนาดวงเมือง อยู่ราศีเมษแต่ประเทศไทยเราเป็นชาวราศีสิงห์นะครับส่วนสหรัฐอเมริกานั้นราศีธนู โดนราหูเล่นอยู่เพราะนั้นแถบอเมริการะวังไว้ด้วยเกี่ยวกับ ภัยธรรมชาติเกี่ยวกับลมหรือน้ำนะครับแล้วยังหมายถึงไฟก็ได้อีกเช่นกันเพราะอยู่ราศีธาตุไฟ นะ ทีนี้ตำแหน่งของเขาจะเห็นว่าดาวเนี่ยเมื่อมันทำมุม เป็นมุมเขาเรียกว่าไงมุมจตุโกณ จตุโกณก็หมายความว่าเป็น1เป็น4เป็น7เป็น10ต่อกัน จะเห็นว่าดาวเสาร์อยู่ราศีกันเล็งกับดาวพฤหัส180องศาเป็นมุม90องศากับราหูราศีธนูแล้วก็เล็ง ดาวอาทิตย์ นะครับซึ่งทำมุม180องศาเกิดคาดขึ้นในราศีเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดราศีธนูราศีเมถุนช่วงนี้ท่านต้องระวังด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเร็วยวดยานพาหนะตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับหรือเรื่องความรักเรื่องคู่ เมื่อเรารู้เราก็พยายามควบคุมความรู้สึกนึกคิดหรือจิตใจไว้นะครับมันจะทำให้เกิดการเขาเรียกว่าไง ความ อะไรความลุ่มหลงหรือเกิดการอะไรที่มันเขาเรียกว่าขาดสติความยั้งคิด นะเพราะนั้นการเรียนโหราศาสตร์หรือการรู้เรื่องของดวงดาวก็เพื่อที่เราจะได้หลบเลี่ยงจากหนักให้เป็นเบาเหมือนมีแผนที่ให้เรานั้นได้ดำเนินการเดินทางไปได้นะครับเพราะนั้น โหราศาสตร์ที่พูดมาถึงเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวนั้นจะเห็นว่าตำแหน่งของแต่ละดวงดาวนั้นจะมีหน้าที่ ไม่เหมือนกัน ดาวอาทิตย์เขาบอกทายยศทายศักดิ์ให้ทายอาทิตย์ ทายรูปทายจริตให้ทายจันทร์ทายกล้าแรงแข็งขยันให้ทายอังคารทายเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสทายกิเลสโภคสมบัติให้ทายศุกร์ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์ทายมืนเมาเมามัวอะไรก็ว่าไว้นะทายราหู ทาย เหตุอาเพศ หรือทายอายุยืนเขาบอกให้ทายเกตเขาบอกทายเกตทายอายุยืนมฤตยูคืออาเพศ มฤตยูก็เลขศูนย์เนี่ยนะครับเพราะนั้นตำแหน่งเขาจะทำไม่เหมือนกันเขาก็เลยมาดูในดวงวิถีชีวิตของคนเรา คนที่ดาวอาทิตย์เสีย ยศตำแหน่งหน้าที่มักจะ ไปไม่ยั่งยืน ยกเว้นนะบางคนบอกดาวอาทิตย์เป็นนิดเป็นปะทำไมมียศมีตำแหน่ง มันมีได้ฮะแต่ตอนใกล้เกษียณหรือตอนจะไอ้นั่นน่ะมันจะลงไม่ค่อยสวย นะครับหรือรับราชการไม่ตลอด ดาวอาทิตย์ ถ้าอยู่ราศี ธาตุไฟ ทำงานที่เกี่ยวกับ ทางบกอย่างเงี้ยดี เช่นเป็นทหารบกเงี้ยนะครับจะรุ่ง ถ้าเป็นทหารเรือไม่ค่อยเท่าไหร่ทหารเรือต้องอยู่ธาตุน้ำ นะธาตุน้ำหรือธาตุลมนะครับดาวอาทิตย์เป็นนิดเป็นปะอย่างเงี้ยทหารเรือดีนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ความร้อนเพราะเราอยู่กับน้ำอ่ะ นะพอความร้อนเข้าไปอยู่มันก็ ไอ้นี่เดี๋ยวน้ำก็เดือดเนาะเพราะนั้นถ้าอยู่ธาตุน้ำอย่างเงี้ยจะดีนะ ผู้หญิงจะสวยรูปร่างจะดีไม่ดีเขาดูจันทร์ นะ ถ้าจันทร์อยู่ในเรือนที่เสียเบียนมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ นะครับรูปร่างหรือว่ากิริยาท่าทางเขาถึงบอกทายรูปทายจริตให้ทายจันทร์ ถ้าจันทร์อยู่ในราศีธาตุ ไฟ ราศีเมษนี่ จันทร์เป็นมหาจักร เขาว่าเด่น ถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกว่าจะได้สามีที่สูงศักดิ์จะได้สายสะพาย จะได้เป็นคุณหญิงคุณนาย อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะเจียมันต้องดูก่อนว่าลัคนาอยู่ที่ไหนนะครับท่านเกิดวันอะไร นะแล้วลัคนาท่านอยู่ที่ไหนนะครับถ้าตำแหน่งดาว จันทร์ตัวนี้ไม่อยู่ในเรือนที่เสีย เดี๋ยวได้ตำแหน่งดีเป็นมนตรี เป็นมนตรีนะครับเป็นเดชเป็นสีโอเค อันนี้มีโอกาส ถ้าเกิดวันอังคารจันทร์เป็นการี อย่างนี้ก็ไม่ work นะครับเพราะนั้นมันมีข้อยกเว้นตามกฎของมันเพราะนั้นการที่เราดูดวงชะตาชีวิตของคนเหล่านั้นถ้าตามทักษะเขาเรียกว่าเปลี่ยนคนออกเป็น8กลุ่มบริวารอายุเดชสีมนตรีอุตสาหกาลีอะไรเขานะครับมาเข้ากับเรือนชะตา12เรือน เรือนชะตาก็คือเรื่องราว12เรื่องนะครับที่เราใช้ในวิถีชีวิตมนุษย์คนเราเกิดมาเนี่ยจะมีเรื่องอยู่12เรื่องไม่มีใครมีมากเกินกว่านั้น เพราะฉะนั้นคนที่อยากรู้ก็คือหนึ่งตัวเองจะเป็นยังไงวาสนาไอ้นี่คือตัวตนุ วาสนา เป็นยังไงสุขภาพดีหรือไม่ดีนะครับเกิดมารูปร่างจะพิกลพิการไหมอายุจะสั้นจะยืนไหมก็ดูที่ตนุรักษ์แล้วก็ดูที่ลัคนา เอาทักษะเข้าไปประกอบนะครับถ้าโดนกาลีเข้าไปก็โดน นะครับหรือเจ้าเรือนอริมรณะวินาศมากุมอายุสั้นสุขภาพไม่ดี หรือดาวบาปเคราะห์นะครับดาวบาปเคราะห์ก็มี3มี7มี0ดาวอาทิตย์นี่ไม่ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับก็ถือว่าเป็นดาวกลางๆอยู่กับดีมันก็ดีอยู่กับร้ายมันก็ร้ายดาวอาทิตย์เป็นตัวให้พลังให้แสงนะครับ ส่วนเรือนการเงินก็คือกระดุมพระที่อยากจะรู้คนเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหมฐานะจะการเงินจะดีไหมจะมั่นคงไหมมีกินไหมเขาดูเจ้าเรือนกระดุมพระ ถ้าเจ้าเรือนกระดุมพระกลับมันไม่ใช่ตำแหน่งตัวเดียวกระดุมพระต้องดูดาวศุกร์ด้วยเพราะเราบอกเมื่อนี้ใช่ไหมว่าทายโภคทรัพย์ทายสมบัติความรักให้ดูดาวศุกร์